ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Line Ranger นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการสุ่มกาชานะครับ Ranger ฉลองครบรอบ 7 ปีให้ดูกันดีกว่านะครับผมมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมากดสุ่มกันเลยนะครับผมมั่นใจครับว่าหลายๆคนนะครับก็อยากเห็นผมนะครับในการที่จะเข้ามาทำการกดสุ่มใช่ไหมครับผมเพื่อตามล่าหา Ranger นะครับผมในการใช้ไว้ว่าดวงเรานั้นจะดีขนาดไหนนะครับแล้วจะมี Ranger อะไรกันบ้างซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาชี้แจงแล้วก็จะมาสุ่มให้ดูทั้งหมดเลยนะครับผมในคลิปเดียวจบภายใน 10 นาทีแน่นอนนะครับโอเคครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าในกาชาอันนี้นะครับผมจะมี Ranger อะไรกันบ้างเนาะในส่วนของกาชาฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับผมเรามาดู Ranger กันเลยนะครับผมจะอ่านทีละ Ranger เลยนะครับผมก็จะมี Ranger โคนี่แม่มดนะครับผม Ranger แซลลี่ปืนช็อกกันเนาะ Ranger บาวบาริก้านะครับผมแล้วก็ยังมี Ranger สกรีเพื่อชงกาแฟนะครับผมมูนซูเปอร์บูนะครับบาวซูเปอร์แบทนะครับผมมูนโจสระอวกาศนะครับผมแล้วก็ยังมีเอเวอร์กอดจักรกลด้วยนะครับบาวมัธยมปลายนะครับโคนี่มัธยมต้นนะครับผมโคนี่กล่องข้าวก้นส่งนะครับเจแวมไพร์นะครับผมมูนผีจีนะครับมีฮันด้วยนะครับราชาโจรสลัดเนาะแล้วก็ยังมีบอสเกมจระเข้ด้วยแซลลี่คาโก้นะครับมูนก็ซาเลนนะครับผมโคนี่อภิมหาเศรษฐีนะครับผมเบาราชาแห่งแกนนะครับโคนี่ย่อคมบิดลูกโป่งนะครับผมเบาก็กระโดดแสนโดดเด่นนะครับยังมีเบาขอบอกยังมีมูนด้วยนะมูนในพลสมุไรนะครับนี่นะครับมีบาอุ่นสบายคีเมะแค่แผงคอรณีนะครับ โอ้โห Ranger 8ดาวอัลก้านี่มีเยอะมากเลยนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่ผมอ่านไม่หมดนะมีเยอะจริงๆนะผมตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ไม่กี่ Ranger ครับดูไปดูมามันไม่ใช่เลยนะครับมี Ranger อยู่ในกาชาฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับมากกว่า 50 Ranger แน่นอนนะครับเอาก้ากาชานี่ก็ล่อไปเกือบ 50 เลยเนาะแล้วก็ยังมีอันนี้อีกนะครับที่เป็นแบบ8ดาวธรรมดานะครับผมก็ตีไปประมาณนะครับประมาณ100 Ranger ได้ไหมมีประมาณ100 Ranger ได้เลยนะครับเพราะว่า8ดาวธรรมดานี่ก็เยอะแล้วนะมีครับ8ดาวธรรมดาแล้วก็8ดาวอาก้าที่เอามารวบรวมกันแล้วประมาณ100 Ranger ได้นะเอาก้าประมาณ50นะครับธรรมดาอีก50นะครับก็ประมาณ100 Ranger เนาะในส่วนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกดสุ่มกาชาให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้รับ Ranger อะไรกันบ้างนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาสู่ในหน้านี้แล้วนะครับผมหน้ากาชาฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมากดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับจำนวน 10 ใบนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 10 ใบนะเห็นไหมครับนี่ผมมีตั๋วอยู่ 16 ใบนะครับผมก็ว่าในการสุ่มนะครับวันนี้จะเป็นการสุ่ม5+1นะครับซึ่งจะใช้ 10 กว่ากาชาในการสุ่มนะครับซึ่งจากกาชาอีเวนต์อันนี้นะครับผมที่จะใช้ 20 กว่าในการสุ่มคือเขาจะการันตีเลยนะครับว่าคุณจะได้รับหนึ่งใน Ranger เหล่านี้แน่นอนนะครับผมซึ่ง ใน Ranger เหล่านี้นะครับผมเกือบทั้งหมดเลยนะครับเกือบทุก Ranger เลยนะครับผมมีหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นโคนี่นะครับนี่โคนี่นะครับแซลลี่นะครับบาวนะครับมูนเนาะบาวแซลลี่นะครับแล้วก็บอสนะครับผมมีหมดแล้วนะครับดังนั้นผมจึงจะมาสุ่มกาชาอันนี้ดีกว่าผมกาชาอีเวนต์ฉลองครบรอบ7ปีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อผมกดสุ่มแล้วจะได้รับ Ranger 8ดาวอะไรบ้างซึ่งในกาชานี้นะครับแน่นอนครับว่าคุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าภายในจะมีแค่ Ranger 8ดาวธรรมดาแล้วก็จะมีแค่ Ranger 8ดาว Ultra เท่านั้นนะครับผมในกาชานี้นะครับซึ่งมั่นใจเลยครับว่าเวลาสุ่มแล้วได้8ดาวแน่นอนครับมากดสุ่มกันมาดูกันนะครับว่าผมจะได้รับ Ranger อะไรกันบ้างนะครับ มาแล้วครับ Ranger แรกครับ Ranger แรกคือ ได้โคนี่ไดโนเสาร์มานะครับผมเป็น Ranger ที่หนึ่งของผมเลยนะครับคือ Ranger โคนี่ไดโนเสาร์นี่คือว่าไม่ใช่ Ranger เก่านะคือว่าเป็น Ranger ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะเพราะคือว่ามันเข้าข่าย Ranger ใหม่อยู่นะครับในส่วนระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะเป็น Ranger ที่เพิ่งเข้ามานะครับในระยะเวลา1ปีเนี่ยค่าผมยังไม่ผิดนะคือว่าไม่เข้าข่ายว่าเป็น Ranger เก่านะครับ Ranger ขับไปครับผม เจสสิก้าโอ้โห Ranger นี่เข้าข่าย Ranger ที่เข้ามาประมาณ3ปีแล้วครับผมเป็น Ranger เก่านะสำหรับ Ranger เจสสิก้าผมน่าจะเป็น Ranger เก่าแล้วนะครับเพราะว่าดูจากไร้ค่าด้วยนะครับผมคือไม่มีความสามารถเลยนะครับก็แสดงว่าเป็น Ranger เก่ากว่า3ปีแน่นอนประมาณ3ปีนะครับสำหรับ Ranger เจสสิก้านะมา Ranger ขับไปครับ โคนี่นักว่ายน้ำผม Ranger นี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับคือว่าเป็น Ranger เก่านะครับในส่วนของ Ranger โคนี่นักว่ายน้ำนะครับไปต่อครับผม มูเซสเปียนนะผมโอ้โหดีใจมากเลยนะผมก็ Ranger มูเซสเปียนแล้วนะนี่ผมสุ่มได้รอบแรกเลยนะรอบแรกจริงๆนะอันนี้ผมไม่โกหกเลยนะครับผมสุ่มกาชาได้รับ Ranger มูเซสเปียนรอบแรกจริงๆนะผมรอบนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยที่สุ่มได้รับ Ranger นี้นะผมดีใจมากเพราะว่า Ranger นี้ผมไม่มีอยู่ในคลัง Ranger เลยนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับคลายคลิปเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันว่าผมเพิ่งสุ่มได้จริงๆครับโคตรดีใจอ่ะอย่างน้อยก็แบบให้ผมพัฒนาไป Ultra Hyper ได้อยู่นะครับสำหรับ Ranger มูนเพราะว่า อาจจะใช้ได้ดีนะเดี๋ยวก็มาดูรายละเอียด skill อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมไม่มี Ranger นี้ก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียด skill มากไปนะครับ ขับไปครับผม โคนี่เคพีอ่านอาบน้ำว่าผม Ranger นี้เก่ามากนะครับ Ranger นี้ถามว่ามาดีไหมคือแบบ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการ damage รายละเอียด skill อาการในการใช้ skill ทุกอย่างมันดูไม่ดีเลย Ranger นี้นะครับอดีตผมเคยใช้ครับกับปัจจุบันนี้ไม่มีใครใช้แล้วนะครับและผมมั่นใจครับว่า คือมันเป็นผู้เล่นใหม่สุ่มได้บางคนยังไม่ใช้เลยครับผมเพราะว่าแร่ในการเรียกใช้ 1,510 ซึ่งถือว่าใช้แร่ในการเรียกพอสมควรเลยนะเพราะ Ranger มีหลายๆ Ranger ที่เป็น Ranger ใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมที่เป็น buff barrier แบบเดียวกันนะครับการแร่ในการเรียกใช้น้อยกว่านะครับมีบาร์ Ranger ที่เข้ามาแล้วเนาะ Ranger นี้มันก็ไม่ถึงขั้นแบบมันดี perfect นะครับขับไปครับผม คือ Ranger โคนี่กอนเซียนะครับผมมาแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าในกาชานี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย Ranger 8ดาวทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมผมสุ่มได้ก็ได้แก่8ดาวเนาะในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปเอากรวดเพิ่มอีก4ใบนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มต่อให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปดูคัน Ranger ผมนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเอาเกลือมาเพิ่มนะครับ อีก10ใบนะเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูกันดีกว่านะครับ5+1อีกรอบหนึ่งนะฮะมาดูกันนะครับว่าผมจะได้รับ Ranger Ultra หรือเปล่านะครับ ในรอบนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมก็อยากได้ Ranger Ultra นะวันนี้อยากได้มากเลยนะครับ Ranger Ultra เนี่ยซัด Ranger หนึ่งก็ยังดีครับผมมาครับมาดูกัน ว่าผมจะได้รับ8ดาว Ultra หรือเปล่านะครับมา Ranger แรกครับ ใกล้มูซาเซนมานะครับผมเป็น Ranger แรกเลยนะครับนี่นะครับ ก็คือมูก็ซันเลนนั่นแหละนะครับ คือมูก็ซันเลนนะครับผมที่หลายๆคนชอบคุ้นเคยกับชื่อมูก็ซันเลนมากกว่านะครับ ในส่วนนี้นะครับ Ranger ขับไปครับ บาวในชุดน้ำแข็งนะครับ Ranger นี้ไม่มีใครใช้เลยครับผมสังเกตแร่ในการเล่นดีๆครับใช้แร่ในการเรียก 1,950 ใครจะใช้เนาะแร่ในการเรียกนี่ใช้เรียกโคตรเยอะเลยครับผมแม้แต่ผมเองนะครับก็ยังไม่อยากจะใช้เลยครับผมเพราะว่าแร่ในการเรียกใช้เยอะมากๆนะครับผมในส่วนของ Ranger บาวนะครับขับไปครับ แดงกรรมการแจกใบแดงครับผมตอนนี้นะครับก็เป็น Ranger ที่พอรับได้สำหรับมือใหม่นะครับ Ranger นี้พอไปได้อยู่ก็ไม่แย่จนเกินไปนะในส่วนของ skill นะครับก็พอไปได้แถมแรกในการเรียกก็ใช้ไม่เยอะมากนะครับใช้แค่ 1,250 นะครับก็ยังพอแบบเล่นได้อยู่นะครับสำหรับใครที่สุ่มกาชาแล้วก็รับ Ranger แดงกรรมการแจกใบแดงหรือว่า Ranger เนี้ยก็สามารถมาใช้ประดับทีมได้นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับประดับทีมได้เลยนะครับแต่ว่าแนะนำว่าแร่ในการเรียกคุณอย่างน้อยก็จะก็แบบ level up level แร่เนาะคือเลเวลประมาณ30 40แล้วล่ะมันจะแร่เรียก Ranger นี้ได้แบบง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแร่ในการเรียกคุณก็จะพอดีนะครับผมกับการเรียก Ranger แดงนะครับในช่วง30คือ40ในส่วนของเลเวลนะสำหรับใครที่อยากจะใช้ Ranger แดงนะครับในทีม ถัดไปครับโคนี่แม่มดฝึกหัดนะครับผมมาล่า8ดาวธรรมดานะครับขับไปก็คือโคนี่นะมายาโกฮิมะมาดีใจมากเลยนะครับผมก็เอาก้ามาแล้วก็ผมก็ดูนะครับเอา Ranger เอาก้าไก่กามาให้ผมอีกแล้ว ไก่กาจริงๆนะครับเกลือจริงๆครับผมในส่วนของ Ranger โคนี่นะมายากลเนาะไก่เราก็ไม่สามารถไปชวนได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตั๋วฟรีนะครับผมก็ Ranger 8ดาวแบบนี้มาก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับผมคุ้มมากครับผม เวลาสุ่มกาชามาแล้วก็ Ranger 8ดาวธรรมดามาดีกว่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตั๋วฟรีในเราเอาอะไรมากกับเกมไม่ได้ผมเกมแจกให้เราก็ถือว่าดีแล้วนะครับขับไปครับ บาวนักประดาน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการสุ่ม Gacha รอบนี้นะครับก็ได้รับ Ranger 8ดาวธรรมดามา4ตัวนะครับแล้วก็8ดาว Ultra มาอีก2ตัวนะครับรวมทั้งหมดคือ6ตัวเย่นะครับมานะครับไม่มี Ranger ซ้ำกันเลยนะครับรอบนี้นะครับไปดูหน้าทีมผมกันดีกว่าครับสำหรับหน้าทีมผมนะครับก็อย่างที่เห็นกันเลยครับเราจะพามาโฟกัสที่ Ranger หมู่นี้ครับผม มูเซสเปียนครับผมไม่เคยมีมาก่อนนะครับเดี๋ยวพามาดูกันเผื่อบางคนไม่เชื่อใน Ranger เดียวกันครับ อ้าวมีแล้วเหรอ อ้าว มีด้วยเหรอ นึกว่าไม่มีครับโอ้ยหน้าไก่ไปหนึ่งทีเลยครับผมหน้าไก่จริงๆนะเนี่ยรอบนี้คิดว่าผมไม่มีครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมมีแล้วนะแต่ว่าไม่เอามาใช้นะครับเพราะว่าสุ่ม Gacha ได้มาเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะสมาร์เรนเจอร์มูน skill ก็เห็นไหมไป buff barrier นะเห็นไหมมี barrier ด้วยนะครับแรกในการเรียกใช้แค่ 1,500 ไม่ใช่แค่แล้วผมแรกในการเรียกใช้เยอะอยู่นะ 1,500 เนี่ยใช้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยนะครับผมก็ยังดีกว่า Ranger นี้นะครับดีกว่า Ranger KP แน่นอนเพราะ Ranger KP มันเคลื่อนไหวช้าไงใช่ไหม นี่นะครับ Ranger ที่ผมสุ่มได้มาก็มีเยอะอยู่นะรอบนี้นะครับก็เป็นที่ประทับใจของผมแหละนะครับเป็นความชอบของผมเองที่อยากเอา Ranger ที่เราสุ่มได้มาบา Ranger มาอัปเกรดนะครับเพราะอย่างน้อยก็มีคุณค่าแน่นอนกว่าการที่เราปล่อยคินล้ำไว้นะใครที่ได้ Ranger ซ้ำมานะครับก็อย่างน้อยเอามายัดใส่กันได้ครับหรือว่าถ้าไปเล่น Ranger เดียวกันกับคนละดาวกันก็สามารถที่จะเอามาทำ claim point รีโอนาได้นะครับผมได้แหละที่เอามาทำแบบนี้คือทำ claim point รีโอนาด้วยนะครับ นี่เรามี Ranger คูนี่แล้ว skill Ranger คูนี่เห็นไป barrier นะครับแต่ว่าแร่ในการเล่นใช้เยอะมากนะไม่เหมาะเลยสำหรับผู้เล่นใหม่แน่นอนครับแร่ในการเล่นใช้ 2,000 กว่านะเหมาะหรือเปล่าล่ะไม่เหมาะอยู่แล้วล่ะแร่ในการเล่นใช้เยอะเกินไปใช้ตั้งเท่าไหร่เนี่ย 2,400 เนาะ 2,440 นะครับแร่ใช้เยอะมากนะครับไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แน่นอน นะครับมูซาเซนก็คือมูกอซาเลนนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเลยครับมันคือมูกอซาเลน นี่ใช่ไหมหมูกอซาเลนนะครับผมมีแล้วเนี่ย นี่ผมก็มีแล้วมูซาเซนนะครับ8ดาวยัดซ้ำก็มายัดใส่ไป นะครับประมาณนี้ไปนะในคลิปนี้นะครับผมในการที่ผมได้เข้ามาทำการกดสุ่ม Gacha อีเวนต์นะครับผมจำนวน20กล่องนะครับในการสุ่ม2รอบเนาะก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้ครับผมนะครับในการที่ผมได้เข้ามาทำการสุ่ม Gacha ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมนะครับแล้วก็ใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ